เขาขาย100แพงหรือเปล่า ฮะ เราซื้อมาดองอย่างเดียวจะบ้าเปล่า ฮะ เราซื้อมาโลครึ่ง ไป ไป ง่ายมันง่าย
กินแล้วผม
นะ
กินแล้ว
ไม่มีอะไรกินได้จากพระองค์ไปไหน
ตอนไหนน้องต้อง
ฮะ นี่คือใส่วัดเหรอจ๊ะ
ไอ้วัด
ซักประวัติเลยครับ
พอตายได้ปุ๊บลูกซักเลยพ่อ
ที่ใช่อ่ะ ก็ไม่ได้ใครเขาเปลี่ยนอะไรแล้วประกอบ รถไฟ กองอะไร เออพี่หลุยที่โกงนะไม่ไปติดเขาลงเขา เฮ้ยเบอร์ดี้เนี่ยนี่แกสำล้อคุณ เห็นพี่หลุยอยู่ที่มัน ใช้ไม่ได้แล้วไปให้นี่ยังไม่ เขาไม่ได้
ต้องลงเฟซแล้ว ไม่ใช่แล้วพี่ตุ๋มจะเดินออกกล้องวันนี้ เสียงเอกมีหนังขาว วงจรปิดมันไม่มีเขาออกข่าว ออกครับ
ครับ เป็นอะไรกับเครื่องซักผ้านี่มันของใครครับเนี่ย
เครื่องซักผ้านี้เป็นของพี่สาวครับแล้วพี่สาวก็ ให้ผมเป็นคนดูแลแทนครับ
อืมพี่สาวเขาเปิดทำอะไรครับทำงานอะไรครับ
อ่าเปิดเขียงหมูครับขายหมูครับผม
อ๋ออ๋อร้านขายเขียงหมู
ครับ
ครับอืมทราบข่าวมาว่ามีคนร้ายได้มา งัดเครื่องซักผ้าครับเล่าให้ฟังในเหตุการณ์มันเกิดขึ้นได้ยังไงครับ
ก็คือ ประมาณเวลาประมาณเที่ยงคืนนะครับ
ครับ
ก็มี เป็นเขาเป็น คนขับรถของพี่สาวเนี่ยแหละครับ
ครับ
คนขับรถส่งของเขาก็เดินลงมานี่เขาก็ ออกไปทำงาน
อืม ครับ
เขาก็เห็นแล้วว่ามีมอเตอร์ไซค์มาจอดเขาก็รู้สึกสงสัยว่าทำไม ไม่เคยคุ้นหน้าเลย
ครับ
แล้วเขาก็ออกไปทำงานเสร็จ
อืม
กลับมา เขาก็ถึงมาเจอว่าตู้เนี้ยมันโดนงัดแล้วตรงนี้ก็คือร่วงลงมาอยู่ข้างล่างแล้วเขาก็เลยโทรบอกผม
อืม อ๋อ อืม
ผมก็เลยกลับไปเปิดกล้องดูที่บ้าน
ครับ
ก็เลยเจอว่า มีคนมางัดตู้จริงๆแล้วก็เห็นมีผู้ชายสองคนขี่รถมอเตอร์ไซค์
อืม ครับ
สกูปปี้ไอ
อ๋อ
มาจอดแล้วก็มาทำการงัดตามวิดีโอที่ได้เห็นกันนะครับ
ครับอ๋อพอจำทะเบียนได้ไหมครับ
ทะเบียนรู้สึกจะเป็นกรุงเทพมหานคร140
อืม คนร้ายเนี่ยพฤติกรรมของคนร้ายเขา รูปร่างเขาลักษณะยังไงอะครับ
คนหนึ่งก็จะตัวแบบ อ้วนๆหน่อยตัวใหญ่ไม่ถึงกับอ้วนนะตัวใหญ่แล้วก็คนหนึ่งก็จะผอมตัวสูงหน่อยครับ
ครับ อืม อืม ครับเขามากันกี่คนนะครับ
มาสองคนครับผม
สองคนนะครับอ๋อ เขาใช้วิธีงัดยังไงอะครับ
จากกล้องก็เหมือนมีไขควงหรือเหล็กอะไรสักอย่างหนึ่งก็จะมางัดกุญแจตัวนี้
อืม อืม
แต่ก่อนที่เขาจะงัดตัวนี้เขาก็งัดตัวนี้ก่อน
อ๋อ
แล้วเขาก็มางัดตัวนี้ออกเขาก็
อ๋อ
ใช้เวลาพอสมควรอยู่
อืม
พองัดออกไปตัวนี้ก็น่าจะ มันบางด้วยแหละกุญแจตัวนี้ก็ตัวเล็กแล้วเราเมื่อก่อนนี้เราก็ไม่ได้มีเหล็กตรงนี้
อืม ผมไม่ได้เชื่อมไว้
ยังไม่ได้เชื่อมไว้ครับ
อืม
เพิ่งมาเชื่อมหลังจากที่ โดนขโมยไปแล้ว
อ๋อมาเชื่อมหลัง
ใช่ครับมาเชื่อมที่หลังตัวนี้
อ๋อ
ซึ่งตอนนั้นมันก็คงจะงัดง่ายแล้วแหละเขาก็เลยมาเอาไป
อืม อ๋อ ทั้งหมดกี่เครื่องครับเครื่องซักผ้า
ก็มี3เครื่องนี้ครับแต่เขาก็เอาไปได้แค่เครื่องเดียว
อ๋องัดเครื่องเดียว
ใช่งัดเครื่องเดียว
อ๋อได้เงินไปจำนวนเท่าไหร่พอทราบไหมครับ
ก็ถ้ามองจากกล้องที่เทออกไปก็คงจะประมาณ 200-300 บาทซึ่งก็ไม่ได้เยอะมาก
อืม
แต่เราอยากให้ตำรวจอะ จับให้ได้เพราะว่า
อืม
ไม่อยากให้ไปทำที่อื่นอีกอย่างเงี้ยครับ
อืม
แล้วก็ข้าวของมันก็เสียหายเราก็ต้องมาเสียตังค์ซ่อมกล่องซ่อมอะไรอีก
อืม อืมครับแถวนี้เหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นบ่อยไหมครับอยู่ในละแวกนี้
ถ้าในละแวกนี้ก็บ่อยโดนงัดบ่อยขโมยเยอะครับผม
อ๋อขโมยก็เยอะด้วย
ใช่ครับ
อ๋อ หลังจากที่เกิดเหตุการณ์แล้วก็เรา ไปแจ้งความยังไงไปแจ้งเองไปแจ้งความเองหรือยังไงครับ
ก็หลังจากที่ผม รู้เรื่องผมก็แจ้งพี่สาวแล้วก็แฟนพี่สาวก็ไปแจ้งความ
อืม ไปแจ้งความ
ครับ
อ๋อไปที่ครับ
ก็ได้ใบแจ้งความมาแล้วแจ้งความเรียบร้อยแล้ว
ครับอ๋อ
ก็อยากให้ตำรวจจับ คนร้ายให้ได้ครับ
อืมเจ้าหน้าที่ตำรวจได้มาที่เกิดเหตุบ้างไหมครับ
ตอนนี้ยังไม่มาครับผม
อ๋อยังไม่มาเลย
ยังไม่เห็นครับ
อ๋อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นวันไหนครับเนี่ย
วันที่12ครับผม
อ๋อ12ที่ผ่านมา
ครับผม
อ๋อป่านนี้ก็หลังจากที่แจ้งความแล้วคดีก็ยังไม่มีความคืบหน้า
ยังไม่มีการติดต่อกลับมาเลยครับ
อ๋อว่าถึงไหนแล้ว
ใช่ครับ
อ๋อ อยากจะเตือน ประชาชนยังไงบ้างครับที่เห็นการที่เกิดอย่างนี้ให้ระวังยังไง
ก็อยากจะเตือน ผู้ที่มี ไม่ว่าจะเป็นเครื่องซักผ้าหรือตู้อะไรที่หยอดเหรียญก็แล้วแต่ก็
อืม
ถ้ามีการล็อกอะไรให้มันแน่นหนากว่าเดิมที่เขาให้มาจากตู้เดิมๆเลยก็ทำเพิ่มที่เพื่อที่จะให้มันแน่นหนาขึ้น
อืม อืมอืม ครับ
ก็มันจะได้เพิ่มความปลอดภัยให้ตัวเองมากขึ้นเดี๋ยวนี้โจรไม่กลัวกล้องแล้วครับ
อืมเพื่อความปลอดภัย อืม
มีกล้องก็มีไปก็เท่านั้นแหละครับเขาเอาไปแล้วอ่ะ
ครับอื
ใช่ครับก็อยากจะฝากว่าถ้าคุณทำอะไรที่มันป้องกันเพิ่มได้ก็ทำไปเถอะครับเสียตังค์นิดหน่อยแต่ดีกว่าโดนขโมยไป
ม ครับ อืม
ผมก็พลาดเหมือนกันก็คือไม่ได้ทำตัวนี้ไว้ตั้งแต่แรกก็คือ
อืม อืม
เรามีแค่กุญแจตัวนี้ตัวเล็กตัวเดียวเราก็คิดว่ามันในเมืองก็คิดว่าไม่มีแบบอะไรขนาดนี้ไงก็
อืม อ๋อ ปกตินี้จะเปิดเอาเหรียญเก็บไว้ทุกวันไหมครับ
ไม่ได้เปิดทุกวันครับ
อ๋อ
ประมาณครึ่งเดือนอย่างเงี้ยถึงจะมาเปิดทีนึงประมาณนี้ครับ
อ๋อ เพื่อให้คนละแวกนี้มาใช้บริการหรือยังไงครับ
ใช่
อ๋อครับ
แต่อันนี้เราก็เพิ่งเปิดเอาออกไปซึ่งเขาก็คือได้ไปไม่กี่บาทอ่ะ
ครับผมครับ
ก็แต่